สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้จุ๋มศรีสิพามาเฮ็ดอีหยังเอ่ย หัวปลีหมกใส่หมูสามชั้นเด้อจ้ะ จะมีส่วนผสมตามนี้เด้อจ้ะ ผักอีตู่เด้อนี่ผักอีตู่อันลาวๆบ้านเฮาเนี่ยแหม ตะไคร้หัวหอม พริกสดแล้วก็นี่ก็เครื่องปรุงมันเด้อจ้ะมีน้ำตาล เกลือผงชูรสปลาแดกค่ะปลาแดกบ้านเฮา แล้วแต่คุณชอบนะคะปลาแดกเนี่ยค่ะ ใบมะกรูด แล้วก็ หมูสามชั้น จ้ะอันดับแรก ไปปาดอันหัวปลีแช่น้ำก่อนเด้อจ้ะเนี่ยค่ะ แช่ให้มันหายความฝาดอะค่ะ อย่าลืมนะจ้ะใส่บักนาวใส่เกลือ แล้วก็ น้ำส้มสายชู เอาสัก10 นาทีแล้วจ้ะแช่ไว้สัก10 นาทีให้ความเฟือนของอัน รสชาติของหัวปลีมันออกเด้อจ้ะ โอเคต่อไปเราก็จะมาเตรียม ซอยหัวหอมซอยตะไคร้ อันนี้ข้าวเบื่อเด้อจ้ะอันนี้แล้วแต่ไผมักเด้อแต่จุ๋มศรีมักแบบให้มันข้นๆแน่เหนียวๆแน่สิใส่ลงไปนำ พริกค่ะของพวกนี้เราก็มาซอยเตรียมไว้เด้อจ้า แล้วเราก็สิเอามาโขลกใส่กันนะคะก็มี ส่วนผสมเมื่อกี้เด้อค่ะเอามาโขลกค่ะมีอัน บักพริก หัวหอม แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็อันข้าวเบื่อเด้อค่ะเอามาตำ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 ใส่กันเด้อจ้ะ ตำใส่กันเพื่อให้มันเข้ากันแล้วให้มันเหนียว แล้วก็เราสิเอาหัวปลีที่แช่น้ำไว้เมื่อกี้นะจ้ะ เอาออกมาแล้วก็เอามาใส่ครกเอามาใส่ครกเพื่อหยังวะติ เพื่อตำค่ะ ตำให้มันเข้าเครื่องกันบ่แม่นว่าตำให้มันแหลกเด้ ตำให้มันเข้าเครื่องกันเพราะว่าถ้าเราเอามือคนหยังสิมันจะบ่ค่อยเข้ากันเด้จ้ะ แต่จุ๋มบอกว่าถ้ามันสิเอาใส่ครกมันสิเข้ากันดีกว่าแหมเนี่ยจ้ะหมูสามชั้น หมูสามชั้นเราก็มาใส่ครกนำเลยเด้อจ้ะ เอามาใส่กับหัวปลีกับเครื่องแกงของเราน่ะจ้ะ เพื่อว่าเราจะได้เอามาตำให้มันเข้ากันให้รสชาติมันเข้ากันเพราะว่าปรุงครั้งเดียวนะคะ นี่คือน้ำปลาแดกบ้านเฮาเด้อค่ะอย่าลืมเด้อค่ะมื้อนี้ก็เปลี่ยนยี่ห้ออีกแล้ว แล้วแต่ชอบนะคะแล้วแต่คุณมักรสใดคุณก็ใส่รสนั้นเด้อค่ะ เกลือค่ะเกลืออย่าลืมค่ะอย่าใส่หลายปรุงที่หลัง ผงนัวค่ะผงชูรสค่ะขาดบ่ได้จุ๋มศรีก็ได้ อันนี้ยังเอา น้ำตาลเด้อจ้ะน้ำตาล จ้ะนี่ค่ะ ทุกอย่างใส่ลงไปแล้วเราก็สิมาตำใส่กันเด้อจ้ะ พยายามคลุกให้มันเข้ากันเด้อจ้ะเห็นบ่จ้ะเนี่ย ทุกอย่างนี่ประมาณอันข้างล่างนี่ขวดขึ้นมาข้างบนให้หมูกับหัวปลีแล้วก็ ข้าวเบื่อให้มันเข้ากันได้ดีเด้อจ้ะ ตำตำตำก็บ่แม่นว่าตำให้มันแหลกเด้อพยายามอย่าลงน้ำหนักแรง โอ้ อันพ่อแม่พี่น้อง มีอยู่อัน นาวนำเอาออกเด้อจ้ะ <laughs> มันสิขม <laughs> by accident เด้อค่ะ บ่ได้ตั้งใจเด้อ <laughs> ขอโทษขออภัยจ้า <laughs> จ้า แล้วเราก็มาตำใส่กันเนาะ อย่าลืมมาจ้ะ อย่าลงน้ำหนักแฮงเด้อ เดี๋ยวหัวปลีมันสิเละโพด มันสิบ่ได้หยำ พ่อแม่พี่น้อง มาจ้ะ อันขอโทษ accident อีกแล้วจ้ะ ลืมใส่ผงรสดีจ้า รสดี เพิ่มความนัวเด้อจ้ะ ให้มันเข้มข้นจักหน่อย ใส่รสดีลงไปอีก หลังจากที่เราแอบไปใส่รสดีแล้วนะคะ เราสิมาเทใส่ถาดหรือว่าภาชนะที่เราสามารถคนเข้ากันได้นะคะ อันนี้หลังจากที่เราตำแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาล้างครกด้วยน้ำเปล่านะคะ อันนี้น้องแบมแบมนะคะ เข้าฉากด้วยวันนี้ค่ะ น้องแบมแบมอย่าลืมเพจกระรอกด้วยนะคะ กระรอกขี้มึนนะคะ เพจกระรอกขี้มึนค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ จ้า นี่เด้อจ้า เฮาก็เอาน้ำล้างครกมาแช่แล้ว เฮาสิเอาใบมะกรูดนี่ฉีกเอาเด้ เฮาบ่ได้ตำใส่ เพราะว่ามันสิมุ่นโพดอะจ้ะ มันสิแหลกโพด ฉีกนี่มันสิมีความหอม หอมกว่าที่ว่าเฮาซอยหรือเอาไปตำเด้อจ้ะ เพราะว่ากลิ่นเวลาเฮาฉีกนี่มันสิได้กลิ่นแฮงกว่าแล้วก็หอมกว่าจ้ะ สังเกตได้ว่าอันนี้บ่ก้านมันนี่ค่ะ มันจะมาจากความหอมของก้านมันนี่แหละ แต่ก้านก็บ่ได้ใส่เด้ มันจะคาคอจ้ะ ใส่แต่ใบมัน เพราะให้มันกลิ่นหอม บางคนเขาก็กิน บางคนเขาก็บ่กินเด้ แต่จุ๋มหักกิน อันนี้คือหยัง เอา ผักอีตู่ค่ะ ผักอีตู่บ้านเฮา หรือใบแมงลักนะคะ อันนี้บังเอิญช่วงนี้มีนะคะเนี่ย ปกติอยู่อังกฤษนี่มันไม่ค่อยมีสดๆนะคะ แต่บังเอิญเพื่อนน้องดาวนะคะ เขาปลูกอยู่อพาร์ตเมนต์ของเขาไม่ไกลจากบ้านจุ๋มศรีนะคะ น้องเอามาให้ค่ะ ไม่ใช่ ก็ประมาณว่าอุดหนุนน้องนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเอามาคนใส่กันนะคะ คนให้มันอันทั่วๆเด้อจ้ะเนี่ย ประมาณว่าให้หมู แล้วก็เครื่องแกง แล้วก็ใบอีตู่ ใบมะกรูดเข้ากันเด้อจ้ะเนี่ย อย่าลืมอันให้น้ำมันคุกคิกคุกคิกคุกคิกนำเด้อจ้ะ ก็คือว่าน้ำเล็กน้อยนะคะ บ่แม่นว่าแห้งแข็งแหลงเด้อจ้ะ ให้น้ำมันอันพอมีประมาณไว้เวลาเราเอาไปนึ่งอะแหม มันก็สิได้มีน้ำออกมาแหน่หั้นนะจ้า นี่ค่ะ เนี่ย พอเฮาคนเสร็จแล้วมันก็สิเป็นจั่งซี้เด้อ เห็นบ่ ทั่วถึงแล้ว เห็นบ่ เห็นมีความสีมันสิแตกต่างกันก็ค่ะ เพราะว่านี่เฮาคือคนเสร็จแล้ว หลังจากนั้นซิมแล้วเด้นี่ ซิมเสร็จแล้วก็สิเอามาใส่หม้อนึ่งเด้ อันอยู่เมืองนอกเด้อจ้ะ บ่มีใบตอง มันหายาก จุ๋มศรีก็เลยต้องใส่กล่องฟอยล์อะค่ะ ที่ว่ามันหาง่ายๆ จุ๋มศรีจะเน้นที่ว่าอยู่เมืองนอกเฮาหาแบบง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ บ่ต้องไปหาอลังการงานสร้างเด้อจ้ะ มีแบบใดเฮาก็กินแบบนั้นเด้อจ้ะ บ่ต้องไปหาให้มันยาก ชีวิตเฮาอยู่เมืองนอกก็ยากพอแฮงแล้วแหม บ่แม่นว่าสิไปเฮ็ดให้กินของกินก็สิต้องหายากอีก บ่ต้องเด้อจ้ะ เอาแบบประมาณว่าเฮากิน พอกินได้ อยู่ได้ก็พอ บ่ต้องเอาอลังการค่ะ แบบนี้ก็กินได้แล้วเด้อจ้ะเนี่ย นึ่งไว้สักประมาณ จุ๋มสินึ่งจักครึ่งชั่วโมงเด้อจ้ะ เอาหมากพริกมาโรยหน้า ตกแต่งให้สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ เนี่ยค่ะ สีสันก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะ งามบ่ ปิดฝา แล้วก็สินึ่งไว้จักประมาณครึ่งชั่วโมงเด้อจ้ะ จุ๋มศรีจะนึ่งครึ่งชั่วโมง